ก็สมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล เสวยพระสุธาหาร หุงด้วยข้าวสารหนึ่งทนาน ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล เสวยแล้วทรงอึดอัด เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วประทับนั่งณที่ควร ส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น เสวยแล้วทรงอึดอัด จึงได้ทรงภาสิทธิพระคาถานี้ในเวลานั้นว่า มนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ รู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่ชา ครองอายุได้ยืนนาน ก็สมัยนั้น มานพชื่อสุทัศนะ ยืนอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์พระเจ้าปเสนทิโกศล ลำดับนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงตรัสเรียกสุทัศนะมานพมารับสั่งว่า มาเถิดเจ้าสุทัศนะ เจ้าจงเรียนคาถานี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาค แล้วจงกล่าวในเวลาที่เราบริโภคอาหาร อันหนึ่ง เราจะให้นิตยภัตแก่เจ้าวันละหนึ่งร้อยกหาปณะทุกวัน สุทัศนมานพรับสนองพระดำรัสพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า เป็นพระมหากรุณาอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าข้า ดังนี้แล้ว เรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค กล่าวในเวลาที่พระเจ้าปเสนทิโกศล เสวยพระกยาหารว่า มนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ รู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบาง เขาย่อมแก่ชา ครองอายุได้ยืนนาน ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงดำรงอยู่โดยมีพระกยาหารหนึ่งทนาน ข้าวสุกเป็นอย่างมากเป็นลำดับมา ในลำดับต่อมา พระเจ้าปเสนทิโกศล มีพระวรกายกระปรี้กระเป๋าดี ทรงลูบพระวรกายด้วยฝ่าพระหัตถ์ ทรงเปล่งพระอุทานีในเวลานั้นว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงอนุเคราะห์เราด้วยประโยชน์ทั้งสอง คือ ประโยชน์ภพนี้ และประโยชน์ภพหน้าหนอ